สวัสดีครับ ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ อยู่บ้านโป่งนกแซว บรรยากาศยามมื้อแลงบ้านเฮาครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่หน้าเฮือนพ่อใหญ่จอยครับ เห็นภาพบรรยากาศท้องฟ้า มันงามดีครับพี่น้อง สวยงามดีบรรยากาศยามมื้อแลง เป็นเวลา 18 นาฬิกา 8 นาทีครับพี่น้อง 6 โมงแลง 6 โมงแลง 18 นาฬิกา บ้านผมเนี่ยค่ำเร็วครับพี่น้อง คันบ้านอื่นนี่อาจสิยังเว็นอยู่กะเป็นไปได้ครับพี่น้อง เพราะว่าบ้านผมกะมืดแล้วครับ คันเวลานี่มืดครับพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับ อยู่บ้านโป่งนกแซวครับพี่น้อง เงียบสงัดครับ รถลากะบ่ค่อยสัญจรปานใดครับพี่น้อง ช่วงกลางคืน ช่วงยามมื้อแลงครับ กะบ่ค่อยสัญจรไปมาปานใดครับพี่น้อง คันแม่นแล่นกะนับรถได้ครับ แถวบ้านผม บ้านกะบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง 50 หลังคาเรือนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ย่างมาเลาะศาลากลางบ้านครับพี่น้อง อาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อครับ เพราะว่ามันมืดแล้วครับพี่น้อง ก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงตอนมืดๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่กลางบ้านครับ เห็นแต่ท้องฟ้าครับพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้าเบิ่งเข้าชมนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปบรรยากาศคลิปนี้ยามมื้อแลงตอนหัวค่ำครับ ผมกะขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม